ก่อนหน้านี้นะครับเวลาที่แมนยูไนเต็ดพ่ายแพ้เนี่ยผมมักจะมองไป ในตารางคะแนนนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่ามีเพื่อนนะครับก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์ เพราะว่าแพ้สูสีกันมาโดยตลอดสเปอร์จะแพ้มากกว่าแมนยูนัดสองเกมประมาณนี้ แต่ว่าแมตช์เมื่อคืนนี้พูดแบบนั้นไม่ได้แล้วครับเพราะว่าเขาขึ้นไปอยู่ในอันดับที่สิบสองของตารางแม้กระทั่งทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับยังอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับปีศาจแดงบอลลีกย่ำแย่จริงครับก่อนหน้านี้เนี่ยสถิติเริ่มดีขึ้นกับผลรวมทุกถ้วยเพราะว่ามี ยูโรปาลีกและก็ เอฟ เอ คัพเข้ามาคั่นแต่ความเป็นจริงครับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเนี่ยสิบนัด หลังสุดแพ้ไปหก นะครับโอเคเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย ปัญหาอาการบาดเจ็บมันทยอยมาตั้งแต่ค่ำคืนวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์หายไปสิบสองตัวแล้วก็มีนักเตะที่ป่วยอีกนะครับประเด็นของ ชีโดโอปี้มาตินที่ได้ลงสนามเพียงแค่สามนาทีคนวิจารณ์เยอะมากว่า เอาโมเลป๊อตหรือเปล่าใจไม่ถึง ส่งดาวรุ่งมานั่งหน้าสลอนเลยที่มานั่งแต่สุดท้ายไม่กล้าส่งลงสนามมันเป็นเพราะว่าอะไรนะครับเดี๋ยวเคลียร์ให้ได้ฟังกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากใครไม่ได้ดูนะครับเดี๋ยวเพิ่งตามกระแส ไปซะทุกเรื่องนะครับเพราะความเป็นจริงสี่สิบห้านาทีหลังเป็นเกมที่แมนยูเล่นดี แต่แค่ยิงประตูไม่ได้แล้วก็มีนักเตะหลายคนเด่นทีเดียวนะครับ ปัญหาใหญ่ๆคือตอนนี้เราอยู่อันดับสิบห้าของตารางเราไม่เคยขึ้นไปอยู่สูงกว่าอันดับสิบปัญหาจริงๆมันอยู่ที่อะไรติดตามได้ทั้งหมดในคลิปหลังเกมวันนี้ครับ อ่ะในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมรู้ว่าคุณรอผมอยู่ใช่ไหมครับปาดเหงื่อรอบที่สอง ครับนี่คือโปรโมชั่นบอลแพ้อีกแล้วและก็อีกแล้วนะครับโอ้โห ก็ไม่รู้จะทำยังไงแพ้บ่อยเหลือเกินโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเล่นในลีกเนี่ยหลังๆเนี่ยเตรียมตัวโปรโมชั่นบอลแพ้ไว้ได้เลยนะครับอ่ะวันนี้เอาของใหม่มาจัดโปรเซลให้กับทุกคนครับหลังจากที่ปราชัยท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปนะครับนี่คือเสื้อ ทีเชิ้ตของปีศาจแดงเป็นเสื้อลำลอง นะครับก็คือไม่ใช่เสื้อแข่งและไม่ใช่เสื้อซ้อมนะครับ เป็นเสื้อใส่เที่ยวนะครับสามารถใส่ไปทำธุระได้หลายอย่างสีแดงเนี่ย มันหลาย festival นะทั้งตรุษจีนวาเลนไทน์คริสต์มาสหรือว่าจะใส่ในงานมงคลไปงานแต่ง สบายๆเบาๆแบบนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัว ดี เอ็น เอ ของปีศาจแดง <coughs> ตัวคอกลมนะครับใส่แบบขำๆ ตอนแรกเนี่ยตัวนี้มันสวยมากนะเพราะว่า แขนมันสีขาวนะครับตัดกับสีแดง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 จัดมากเลยนะครับเนี่ยเขาจะใส่สบายๆไม่ได้เสื้อ เสื้อบอลมันจะเป็นแบบเจอร์ซี่แบบนี้ฮะจะเป็นทางการ เผื่อแบบใครจะใส่แล้วที่บ้านจะบ่นใส่แต่เสื้อบอลอ่าใส่ก็ใส่เสื้อลำลองไปก็ได้แบบนี้นะฮะก็เท่ๆสปอร์ตสปอร์ตนะครับดูแบบว่าเป็นนักกีฬาดีนะฮะตัวนี้ตั้งใจจะปล่อย สองพันห้าร้อย แต่ว่าบอลแพ้อีกแล้วอ่ะวันนี้จัดให้เลยครับมีเพียงแค่สิบตัวเท่านั้นถือว่าเป็น Lucky Draw หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า จัดไปได้เลยนะครับตอนนี้มี M สองตัว L สามตัว เอ็กซ์ แอล สาม สอง เอ็กซ์ แอล หนึ่งและ สาม เอ็กซ์ แอล อีกหนึ่งตัวนะครับก็เป็นไซส์เอเชียที่ไม่เล็ก อ่ะพูดแบบนี้นะครับเป็นไซส์เอเชียครับแต่ว่าเป็นเอเชียที่ไม่เล็กครับอย่างไซส์ L ตัวนี้ก็ถือว่าใหญ่พอใช้ได้เลยนะครับของจาก Adidas ทำกับ แมน ยู นะฮะก็จัดไปได้เลยสินค้าจาก MEGASTORE ยู เค นะครับอ่ะย้ำอีกทีครับจาก สองพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า โปรโมชั่นบอลแพ้แต่มีเพียงแค่สิบตัวเท่านั้นครับ จริงๆข่าวร้ายเนี่ยมันทยอยมาก่อนที่จะเตะนะตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะครับตอนแรกผมตั้งใจจะมาทำคลิปแต่สุดท้ายเนี่ยเบี้ยวไปเพราะว่าต้องเข้ารายการที่ พี พี ที วี นะครับก็คืออามัดเดียโลเนี่ยครับได้ยินแว่วๆมาตั้งแต่คืนศุกร์แล้วว่าเขามีอาการบาดเจ็บนะครับแต่ว่าก็ไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บหนักนะครับจนถึงแบบ สาม สามสี่ เดือนแบบนี้ก็เรียกว่าปิดซีซั่นเลยนะครับอันนี้เป็นข่าวช็อกตั้งแต่ได้ยินตอนคืนศุกร์ หลังจากนั้นมาวันเสาร์คอบี้เมนูเจ็บอีกแล้วก็ทยอยหายไปทีละคนสองคนจนก่อนแมตช์เตะสิบสองชั่วโมง เลนี่โยโรกับคริสเตียนเอเล็กเซนโดยเฉพาะเอเล็กเซนป่วยไม่ดีก็คือเขามีอาการไข้ขึ้น และหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับซึ่งเอเล็กเซนเคยมีปัญหาเรื่อง heart attack อยู่แบบนี้เนี่ยต้องเช็คให้ละเอียดกลายเป็นว่านักเตะตัวหลักของเราหายไปสิบสองคนครับ มานั่งสำรองนี่คือโอ้โห แบบวัยละอ่อนกันเต็มเลยนะครับมีแค่ลินเดเลฟคนเดียวที่สามสิบปีเท่านั้นสิบเจ็ดปีสิบแปดปีเซดุโคเน่ไอโอบิชิโดนะครับไอแฮร์รี่อาร์มาสแจ็คเฟลเชอร์ รวมถึงเอเดนเฮเวน นะครับก็ค่อนข้างช็อกพอสมควรก็ดูทรงแล้วไม่มีก๊อกสอง เต็มที่ก็คือต้องพึ่งสิบเอ็ดรายชื่อตัวจริงถ้าได้ก็คือได้ ผมมองว่าเต็มที่ไม่ไม่น่าจะแพ้น่าจะเป็นที่ผลเสมอนะครับแต่ว่าสเปอร์เนี่ยก่อนหน้านี้ที่เขาแพ้เยอะเนี่ยเพราะตัวบาดเจ็บเขาเยอะมากเจ็บโหลหนึ่งครับสิบสองคนซึ่งแฟนไก่เดือยทองก็ไปโทษ แอนท์พอเซโคกูว่าโหซ้อมหนักทำให้ ตัวเขาพวกเขาเองมีอาการบาดเจ็บมีอาการเป็นไปทุกคนเลยนะครับแต่ว่าพอได้เจมส์เมดิสันกลับมาครับ และซอนฮึงมินกลับมาได้เล่นทางซ้ายครับใช้มาติสเตลเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับก็ทำให้ลูกทีมของแอนเนี่ยเล่นได้ดีขึ้นโดยเฉพาะไอ้เจ้าดิยอปสเปนแบ็กซ้ายโดโยมาเล่นแล้วเล่นดีมากนะครับเป็น Man of the Match ของเกมซึ่งกองกลางของแมนยูไนเต็ดเนี่ยบรูโน่กับคาเซมิโร่เนี่ยมันหวังพึ่งไม่ได้กับการไล่บอลถูกไหมครับแม้ว่าการตัดบอลของคาเซมิโร่ยังคงดูดีอยู่นะฮะแต่ว่า speed ช้ามากครับโดยเฉพาะการที่ไม่มี match fitness ในอังกฤษเนี่ยมันหายนะจริงๆนะครับแล้วบรูโน่ก็ไม่มีประโยชน์นะฮะการเล่นตรงนี้ก็ได้แต่สวิตช์ซ้ายไปขวาไปนะครับแต่ดาโล่อะ ย้ายมาเล่นฝั่งขวาโอ้โหมีช็อตขึ้นเกมได้อย่างน่าสนใจนะแต่น่าเสียดายที่ครึ่งแรกยิงประตูไม่ได้โดยเฉพาะไอ้กานาชัย นะครับโอ้โหได้โอกาสแบบลูกนั้นอะ เป็นใครเป็นโค้ชก็ต้องโมโหอะคงต้องแบบกระชากคอให้มึงล้มโค้ชมาวะมันยิงข้ามคานได้ยังไงอะแบบ มันจ่อๆอะครับซึ่งตอนนั้นนะฮะช่วงพักครึ่งอะครับเมื่อวานเนี้ยในสตูดิโอพรีเมียร์ลีกเป็น ดิมิทาเบอร์บาตอฟกับไมเคิลโนเว่นซึ่งเป็นกองหน้าเก่าทั้งคู่ก็บอก ตอนที่เห็นยิงข้ามคานนะแสดงว่าพื้นสนามหญ้ามันอาจจะไม่ดีมันอาจจะต้องมีจังหวะวางเท้าเหยียบเนี่ยหญ้ามันต้องเด้งขึ้นมาแน่เลยสุดท้ายดูภาพช้าสองครั้งสามครั้งเอ้า บอลไม่กระดอนเลยครับแล้วการโชคมันแล้วมันเงยหน้าตลกมากนะคุณผู้ชมปกติแล้วอ่ะคนเวลายิงผมเท้าซ้ายอ่ะเท้าขวามันจะแบบแปลกๆเวลาคนจะยิงใช่ป่ะเล็งไปไหนมันต้องกดเท้าเข้าไปยิงนะงุ้มเท้าแบบนี้ท่ามันจะอย่างเงี้ยอันนี้คือกดเต็มข้องุ้มเท้าโดนอย่างงี้หรือว่าจะปั่นก็ต้องตัวแบบเอียงๆบิดนิดนึงแต่การโชตลกมากคือ มันยิงแล้วหน้าแม่งมองข้างบนเว้ย คือเป็นสิ่งที่แบบตลกมากอะปั่นอย่างเงี้ยหน้ามองข้างบนอย่างเงี้ยเอ้า หน้ามันก็เหมือนกับบอลนะมันก็เชิดไปสิซึ่งเป็นอะไรที่แบบโอ้ลูกมัน มันลูกซ้อมปกติอะปกตินักเตะระดับโลกแบบเนี้ยซ้อมปั่นนี่หลับตายิงยังเข้าเลยอะ คือถ้าเป็นบอลลีกระดับล่างนะจะแบบเฮ้ยวางเดิมพันไม่ว่าวะ แกล้งยิงไม่เข้าแบบแต่เนี้ยมันระดับสูงในพรีเมียร์ลีกอะมันก็คือความกดดันนะครับแต่ว่าครึ่งหลังการ์นาโชเล่นดีนะครับอันนี้ต้องแยกกันนะครับคือลูกยิงมันพลาดโอกาสอ่ะมันจ่อๆอ่ะมันไม่มีอะไรเลยนะครับส่วนข้างหน้า เซิร์กซีกับฮอยลุนจริงๆเกมนี้ไม่แย่ ให้แยกกันนะเมื่อคืนบอลจบตีหนึ่งครึ่งหลายคนอาจจะดูไม่จบหรือว่าอาจจะดูนิดๆหน่อยๆไปฟังคนเขาพูดมานะครับเซิร์กซีเล่นดีทีเดียวเล่นดีที่สุดในทีมเลยฮะเชื่อมเกมต่อบอลวิ่งฟิต กระชากตัวบังมีประโยชน์ฮอยลุน แย่น้อยหน่อยอย่าเรียกว่าดียังแย่ยังยังแย่น้อยหน่อยมีจังหวะล็อกเข้ามาตัดในยิง บังบอลพลิกเกม speed ยังไม่ดีแต่เซิร์กซีดี นะครับก็ครึ่งแรกจบที่ หนึ่งศูนย์ พอครึ่งเวลาหลังอย่างที่ผมบอกครับเวลาดูบอลเนี่ย ฟังให้ครบถ้วนให้รอบด้านอย่าไปตามกระแสคนบอกโอ้ยแมนยูแม่งเป็นนัดที่ห่วยมากไม่จริงครึ่งหลังแมนยูเล่นดีฟังตรงนี้เลยครับมันมีนาทีที่หกสิบกว่าครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Action Area รู้จัก Action Area ป่ะว่าบอลเนี่ยเล่นในโซนไหน Action Area นะครับบอล ไปอยู่ในแดนสเปอร์และกองกลางเยอะมากครับความหมายคืออะไรครับแมนยูเอาบอลไปกดดันอยู่ครับโดยที่สเปอร์ไม่ได้บุกไม่ได้สามารถเอาบอลเข้ามาในพื้นที่โอนาน่าได้เลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับคือแมนยูครองบอลกดดันเอาบอลไปอยู่ในแดนสเปอร์ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่แค่มันยิงไม่ได้ครับก็เล่นดีโยกซ้ายโยกขวาแล้ว ครึ่งเวลาหลังแก้เกมมาใช้ได้เลยอ่ะแต่เสียดายที่มันทำประตูไม่ได้ต่อให้ต่อเวลาไปอีกสามสิบนาทีมันก็ยิงประตูไม่ได้ครับความเชื่อมั่นในการถล่มตะข่ายเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับมันเหมือนลืมไปแล้วว่าความรู้สึกนั้นในการที่แบบจะกดให้มันเข้าเนี่ยทำยังไงเพราะไอ้ซักซีแม้ครึ่งแรกจะเล่นดีแต่บอลโยนของมาซาอุยมั้งโมงลูกเนี้ยมันต้องเข้า โมงออกอีกนะครับคือแบบ ขว้างทิ้งโอกาสทองไปไม่รู้กี่รอบอะจริงๆถ้าคมหน่อยระดับ เอาแค่แบบ กลับมาในยุค ที่เราจบที่สามที่สี่นะผมว่าชนะ สองหนึ่ง อ่ะ คือ มันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันมันมีโอกาสยิงแต่มันทำไม่ได้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยประเด็นเรื่องการไม่เปลี่ยนตัว แฟนบอลต้องเข้าไปวิจารณ์แบบอาร์มารินป๊อตมากเลยใจไม่ถึงโอ้โหนี่อ่อนมาก ไม่กล้าส่งดาวรุ่งลงสนาม ไปส่งไอ้ ไอ้โอบี้มาติน ลงในนาทีที่เก้าสิบ คนก็วิจารณ์บอกโอ้โหไอชีโร่เนี่ยมันยังไม่ได้บอลเลยคุณนึกว่าเป็นโอเลกุน่าโซชาหรือเปล่า นะครับแต่ความเป็นจริงแล้ว ผมเห็นด้วยแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าจนถึงนาทีที่เจ็ดสิบห้าเหมือนที่อามูริมเขาบอกว่าก็นักเตะมันเล่นดีอยู่ครับเขาโมเมนตัมเนี่ยเขาไม่อยากเปลี่ยนนะครับซึ่งจริงเลยครับช่วงนาทีหกสิบกดนาทีเจ็ดสิบกดนาทีเจ็ดสิบห้ามันมีโอกาสจะตีเสมอไม่รู้กี่รอบสามรอบสี่รอบคือนักเตะมันกำลัง เล่นกันได้อย่างเข้าขาไม่มีความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนทำไมนะครับและอย่าลืมว่าไอ้คนที่นั่งอยู่มานั่งสำรองเนี่ยส่วนใหญ่เป็นนักเตะ ยู สิบแปด ครับเป็นนักเตะ เอฟ เอ Youth ครับยังไม่ได้เล่นแม้กระทั่ง ยู ยี่สิบเอ็ด หรือว่าชุดสองของทีมเลยเพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้ ความพร้อมของกล้ามเนื้อความใหญ่เนี่ยมาชนกับไอ้เปโตรปอโลได้กระเด็นน่ะมาชนกับไอ้พวกบิซูมาได้ตายไปข้างหนึ่งอ่ะเพราะส่งลงมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องระวังในการส่งผู้เล่นลงไปนะครับแต่ผมก็เห็นด้วยกับคนที่วิจารณ์เพราะว่าในช่วงหลังจากนาทีเจ็ดสิบห้ามีช่วงที่แมนยูซบลงไปคือโดนสเปอร์กลับมาบุกและฮอยลุนอ่ะสภาพคือวิ่งบีบไม่ออกแล้วนะครับนาทีนั้นน่ะ ก็มองว่าควรจะต้องเปลี่ยนนะครับคือเขาเปลี่ยน ทางไอชิโร่ ช้าไปนิดนึงคือแบบไปส่งนาทีเก้าสิบอ่ะให้สั่งให้เด็กมันวอร์มช้าไปหน่อยก็เลยกลายเป็นโดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเหตุผลที่ไม่เปลี่ยนเขามีเพราะเด็กพวกนี้มันยังไม่เคยได้ลิ้มลองบอล ยู ยี่สิบเอ็ด เลยเอามาลงเกมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกเจอสเปอร์เนี่ย โอ้โหอาจจะมีโดนเสียบกระดูกหักได้นะครับแต่ว่าไอเด็กอายุสิบเจ็ดปีคนเนี้ยไอ ชิโนบีเนี่ยมัน มันก็เป็นอีกอีก step นึงว่าเออเด็กมันโตสูงดูมันมีทรงอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งลงแต่ว่าแม้จะไม่ค่อยได้บอลนะฮะแต่ว่านี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมเขาถึงไม่ไม่ส่งลงมานะครับมันมีมีเรื่องราวแบบนี้นะครับทีเนี้ยเขาก็บอกว่าที่เขาส่ง
Ruben, a disappointing result.
ดาวรุ่งลงไปคน เดียวนะเพราะว่า
Yes, um, we had the chances.
เขาหวังว่า บอลยาวสักลูกนึงเนี่ยไอ้เจ้า
They scored one and we
ไอ้ ไอ
Miss all the chances that we had,
ชิโดบี้เนี่ยมันจะทำได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็คือไม่
and then it's um, in the end that it
ได้บอล นะครับ แม้ว่าบอลจะเล่นดีแต่แกรี่เนวิลก็บ่น
that was the case.
The word clinical is great, like you said.
กองหลังนะฮะ เนวิลบอกว่าระบบมันไม่ ได้อะ ไม่รู้ไปยืนกันทำไม
We need to be more clinical, don't we?
ห้าคนเป็น
And
เซนเตอร์
I'm sure you'll
โดยเฉพาะลูกที่โดนนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ยยืนกันห้าตัวเว้ยแต่ไม่หาตัว mark ซึ่งเป็นเรื่องที่ตลกมากวินัยระดับ ยู เก้า Under เก้า แบบนี้เลยและ
At the end of the day, Tottenham have got players missing, United have players missing, so they're probably equal in that department.
ระบบของอโมริม ไม่มีทางเข้ากับ ทีมชุด นี้มันไปด้วยกัน ยากมากๆในขณะที่
Tottenham maybe got more players missing than United.
เจมี่เรดแนปบอกว่าแมนยูต้อง
Um,
ทรมานอีกอย่างน้อยสิบแปดเดือนหรือว่าปีครึ่งเลยนะครับนี่ก็เป็นประเด็นหลังเกมนะฮะทีเนี้ยเราก็มานั่งดูกันว่าจริงๆแล้วครับคือ ปัญหามันเยอะนะครับ ผมเคยบ่น ไปให้ฟังทีนึงว่าตอนที่ผมดูในฮ่องกงผมท้อมากเลยวันที่แพ้บอร์นมัธนะครับยังคง feeling แบบนั้นอยู่นะครับก็คือ เราเห็นลิเวอร์พูลเปลี่ยนกุนซือไม่เปลี่ยนระบบไม่เปลี่ยน นักเตะใช้หยอดไป เขามีข่าวกับอโมริมก่อนหน้านี้นะครับแต่ไม่คิดว่ารูเบนอโมริมเนี่ยจะยึดติดกับ วิธีความคิดกับของตัวเองขนาดนี้นะครับจริงๆพวกนี้มันต้องยืดหยุ่นกันได้เหมือนเซาเกตอย่างเงี้ยเขาเคยเล่นหลังสามกับอังกฤษมีช่วงนึงเขาก็ปรับเล่นหลังสี่เขาก็เลยปรับเล่นหลังสามเป๊ปกัวเดียโอล่าขึ้นเกม เล่นระบบ สี่ สาม สาม แต่พอเวลาเติมเกมรุกเขาก็ใช้ invert fullback พวกเนี้ยมันต้องเปลี่ยนหน้างานบ้างนะครับ รูเบนอโมริมไม่ยอมเปลี่ยนเลยนะครับนั่นคือปัญหาใหญ่นะครับการที่ไปดึงผู้จัดการทีมแบบนี้มาเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีครับแต่ถ้าเขาไม่เหมาะกับ culture เราเขาไม่เขาไม่เหมาะกับ เอ่อเขาไม่เหมาะกับสโมสรเราอะครับคือถ้าเขาไปที่อื่นนะฮะสมมุติว่าเขาไปอยู่กับ ฮอฟเฟนไฮม์นะทีมที่ชอบเล่นหลังสามเนี่ยนะ ผมว่าไปเรอัลมาดริดยังไม่รอดเลยเล่นหลังสามแบบนี้ไม่ไม่ไม่ได้แน่ๆนะครับแล้วจะพยายามยัดเยียดไปให้สำเร็จเนี่ย มันโอกาสมันเป็นไปได้ยากมากนะครับคือเรามันจะมีคำพูดที่ว่าทำไมเวลาผลงานไม่ดีทีมชอบเปลี่ยนผู้จัดการทีมแค่คนทั้งที่จริงๆนักฟุตบอลเนี่ย ก็ควรร่วมรับผิดชอบนะครับมันก็จะมีคำพูดที่ว่าก็เปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนได้คนเดียวแต่ถ้าเปลี่ยนนักฟุตบอลต้องเปลี่ยนทั้งทีมนะครับไม่มีใครทำกันนะครับแต่แมนยูกำลังทำในสิ่งที่ย้อนแย้งครับก็คือเอาโค้ชมาใส่ระบบ แล้วก็ต้องต้องเปลี่ยนไอ้นักเตะพวกนี้ให้มันเข้าโค้ชคุณต้องเปลี่ยนอีกกี่คนฮะและตลาดนึงเนี่ยคุณขายและซื้อได้กี่คนผมว่าเต็มที่ห้าคนเพราะฉะนั้นเนี่ยนักฟุตบอลควรจะต้องเปลี่ยนระดับสิบห้าคนคุณต้องใช้สามตลาดใช้เงิน ครั้งละสามร้อยถึงสี่ร้อยล้านปอนด์คุณลงทุนอะไรวะ ถูกป่ะแล้วตรงเนี้ยอีหลักอีเหลือ ไม่กล้าไล่ออก จะให้อยู่ต่อก็ หายนะกว่านี้อันเนี้ยอันดับสิบห้าแล้ว อันดับสิบห้าแล้ว แพ้ในลีกไปสิบสองเกมแล้วมันไม่มีอะไรทุเรศไปกว่านี้อีกแล้วฤดูกาลเนี้ย ถูกป่ะมันเป็นการตัดสินใจที่พลาดมากๆของบอร์ดบริหาร นะครับ ผมพูดจริงๆนะในมุมมองผมนะแมนยูหลังยุค เซอร์เล็กวางมือเนี่ย โซชาตอนก่อนโดมาเนี่ย ใกล้เคียงที่สุดแล้ว ใกล้ที่แบบมีโอกาสที่จะเป็น ดี เอ็น เอ ของแมนยูที่สุดแล้วแต่พอมันมีคนช่วยคุมทีมเยอะไงโซชาเป็นเด็กลูกหม้อเนี่ยเฟอร์กี้ก็แนะนำเดี๋ยวเดวิดกิลก็แนะนำคนโน้นคนนี้ก็แนะนำ ก็เลยพังเสียดายจริงๆนะครับแม้แต่ก็คงจะต้องเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วอาโมริมเนี่ย โอกาสตัวไล่ออกมันมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสัญญาเขาระยะสั้นสองปีครึ่งแถม เขาเองเนี่ยก็เป็นโค้ชหนุ่มอย่างที่ผมบอกเขาไปสนใจอะไร สามสิบเก้า สี่สิบเนี่ยมันมันอายุน้อยมากนะครับเขาโดนไล่ออกวันนี้เขาดังและเขาก็ไปทีมอื่นได้แต่ที่จะเละคือสโมสรเราและจะไล่ออกวันนี้ก็เป็นตัวตลกของวงการอีกว่าเอ้ยมึงเพิ่งตั้งโค้ชมามึงจะไล่ออกแล้วเนี่ย ครึ่งครึ่งกลางๆไปหมดนะครับก็เรียกได้ว่าปวดใจจริงๆนะครับอ่ะทีนี้เอ่อ มีประเด็นเรื่องของ มาติสเตล ไอ้มาติสเตลนี่เล่นก็ไม่ได้เรื่องนะ ผมไม่น่าไปเสียดายมันเลยเพราะว่าดูทรงแบบนี้เล่นกับแมนยูก็กดดันหนักกว่าเก่าไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียว่าไหนใครบอกผมว่าเลือกผิดทีมคือมีแฟนแมนยูไปแซวบอกว่าโอ๊ยแกไปสเปอร์แกเลือกผิดทีมแล้วนะครับพอบอลนี้บอลชนะก็โพสต์ลงไปไหนลองทีมสุดท้ายเสร็จเหมือนท่าไม่ดีก็รีบลบภาพออกไปครับมีคนแคปมาไว้ได้นะครับก็เลยเอามาให้ดูวันหลังไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับไปดูไอ้คะแนนความสามารถกันบ้างครับหลังจากจบเกมนี้นะครับก็แย่ทั้งทีมนะครับไม่มีเจ็ดคะแนนเลยครับสำหรับเคิร์สโอนาน่าได้หกคะแนนจริงหลายหลายคนวิจารณ์บอกโอนาน่าเซฟไม่ดีแต่ลูกเนี้ย คนที่โดนด่าคือเดลิกนะครับ โอเว่นเนี่ยบ่นว่าเดลิกมาซาราอุยและแม็กไกว reaction ช้ามากอะหลัง หลังจากที่โอนาน่าเซฟลูกเบิร์กวาวได้อะ กองหลังควรจะเข้าไปช่วยเคลียร์ แต่ว่าไม่มีใครขยับแล้วก็เลยโดนแมดิสันซ้ำนะครับโอนาน่าได้หกคะแนน นะครับมาซาราอุยได้หกแม็กไกวหกเดลิกห้า นะครับเดลิกเปิดบอลมั่วมากเลยครับเมื่อคืนนี้นะครับจ่ายบอลเสียเยอะมากนะครับดาโล ซาเมล่าเฮิร์ตยังให้ห้านะครับแม้ว่าในมุมมองผมผมว่าเขาเติมเกมลูกนี้นะครับแต่ที่ได้ห้าเพราะประกบซอนฮึงมินไม่อยู่นะครับแต่ซอนฮึงมินจริงก็ไม่ไม่มีอะไรเลยนะจะเตะมุมเข้าอย่างเดียวเลยนะครับคาเซมิโร่สี่ช้ามากบรูโน่ได้หกโดกูห้าเซิร์กซีหก เอ่อเล่นดีแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะทำประตูได้เลยอ่ะคือดูทรงแล้วยิงไม่เข้าหรอกนะครับแล้วการ์นาโชได้หกไฮลุนได้ห้าเหมือนเดิมนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันฮะ เออเป็นปัญหาที่แบบว่าครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะ คุณอยากเอาความเห็นผมไหม ผมรู้นะตอนเนี้ยบอร์ดบริหารคงคิดกันแบบ ไม่น่าเลย ไม่เซอร์จิมเซอร์เดฟอาจจะชี้หน้าโอมาเบลนากูไม่น่าเชื่อมึงเลย ไปตามโค้ชมากลางซีซั่นแล้วมึงเสือก <laughs> บอกเลยแล้วแบบเสือกเปลี่ยนระบบอ่ะ นึกออกปะพูดคำหยาบนะเปลี่ยนระบบกลางซีซั่นใครก็ทำกันวะคิด น้อยชิบเป่งรีบใจร้อนอ่ะแล้วตอนนี้คือยังไง จะไล่ออก คิกคักคิกคักกันในวงการโอ้ยแมนยูแม่งปลดโค้ชอีกแล้วใครจะมาล่ะผู้จัดการทีมใน ในในในโลกของฟุตบอลเขาเอายังไงวะแม่งปีไม่ถึงปีปลดโค้ชอะไรเงี้ยมันคือมันเสียภาพลักษณ์หมดอ่ะแต่ถ้าจะไม่ปลดก็อย่างเงี้ยฤดูกาลหน้าก็อย่างเงี้ย ยาก ย้ำอีกทีว่าไม่ใช่เขาไม่ดีไม่ใช่เราไม่ใช่ให้เวลาเขาผมเนี่ยเป็นคนขอเอาผู้จัดการทีมยากมากแต่แค่รูเบนอโมริมเป็น เหมือนกับเนื้อวากิว ที่ไม่สามารถจะมาอยู่ในจานนี้ได้เป็นเหมือนโอโทโร่อะเป็นเหมือนปลาดิบที่ไม่สามารถมาใส่กับใบกะเพราได้อะ ไม่ใช่ว่าโอโทโร่ไม่อร่อยอร่อย ไม่ใช่ว่ากะเพราจานนี้ทำไม่ดีทำดี แต่แค่มันมันรวมกันไม่ได้คุณ กินหมูกระเทียมคุณต้องใส่พริกน้ำปลาคุณไม่ได้ไปใส่โชยุโชยุเขาไว้กิน ไอ้วาซาบิ กับ ซูชิถูกป่ะมันมันมีซอสของมันแต่เนี่ยแมนยูกับอโมริมเนี่ยมันเหมือนกับ อาหารจานหลักกับเครื่องปรุงที่มันไม่เข้ากันอะ พูดแล้วเซ็งนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เป็นโปรโมชั่นบอลแพ้อีกแล้วนะครับก็ ยอมขาดทุนจัดไปเสื้อตัวนี้เป็นตัวใหม่ด้วย ดี เอ็น เอ Manchester United เป็นเสื้อลำลองทีเชิ้ตที่ใส่แบบไปทำธุระได้และสีแดงเนี่ยหลากหลายโอกาสจะตรุษจีนจะคริสต์มาสจะวาเลนไทน์หรือว่างานมงคลไปงานแต่งสีแดงได้เลย งานขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านค้าแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่แบบเป็นนักกีฬาแบบเท่ๆแบบนี้นะครับตัวนี้ตั้งใจจะปล่อย สองพันห้าร้อย นะครับแต่โปรโมชั่นบอลแพ้แบบนี้ก็เอาไปเลยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะมีผู้โชคดีเพียงแค่สิบคนเท่านั้นนะครับก็เป็นไซส์เอเชียแต่เป็นเอเชียที่ที่ไม่เล็กอ่ะค่อนข้างใหญ่อย่างตัวนี้ L นะ L นะก็ใหญ่อยู่นะเพราะฉะนั้นใส่ไทยไซส์ไหนก็ใส่ไซส์นั้นแล้วกันนะครับมี M สองตัวนั่นเอง L สาม เอ็กซ์ แอล สาม สอง เอ็กซ์ แอล กับ สาม เอ็กซ์ แอล อย่างละหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวสั่งเข้ามาได้เลยตรงนี้ มานี้ฮะแล้วเดี๋ยว กะว่าช่องวงในจะทำเรื่องลิเวอร์พูลนะผมว่า เขา โลลานะเกือบโดนวูฟตีเสมอนะครับก็ไปชมได้ต่อในช่องวงในครับ